อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
สวยโทเหลือสองสอง
สวยน้องหนึ่ง
ขวาขอบสโมกขวาขอบสโมก
ต่อได้
พี่ปิดให้พี่ปิดให้
ลงไปแล้ว
มองไม่เห็นวะมองเห็นแล้ว
ถ้าเน็ตน็อกต้องเดินแล้วนะ
เอ็มเอสซี
เรา
หลังรถตัวหนึ่งอ่ะสวยน้อง
ตายแล้วเหรอ
มาเดิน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 
หนึ่งตัวท้ายอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
มันมีหลังไงหลังไงแบบข้างหลัง
อืม
power grid เลยอะ
คิดอะไรเนี่ย
มาขยับมา
เรื่องเหมือนเมื่อกี้เนินนี้มีนะมักเหลืองอะระวัง
เฮ้ยมันบวกกันว่ะพี่โค้กโคลตี้เนี่ยรอมือที่สามได้นะ
เดี๋ยวมันต้องรอเดี๋ยวมันรอเรามันบอก
ผมไม่มีรถละ
เงินเหลือพี่คนเดียวใช่ไหม
เหลือรถพี่ปะข้างหลังข้างในบักกี้อ่ะ
ผมมารอรอเปิดให้พวกพี่นะ เดี๋ยวเปิดให้ได้ มันบวกกันอะ มันบวกกันมันช้ากันมันช้ากันขึ้นมาดิ
เดินซ้ายมาส้มดิ
เออเก้าน้องหนึ่งหกน้องหนึ่งนะ
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
ใจเย็นนะมีตัวไกลมีตัวไกลโทนี่
ผมจะเล่นกับสโมก
คีโอจีคีโอจีหมดเฮอร์จีตาสาม
ตัวไกลเจ็บมากขาดไปเดียว
ซาเวีย ซาเวียหมด
เฮ้ยขวามีอีกโค้งขวาหน่อยดิ
พี่โฮ
ผมเล่น
แป๊บ
ปยังไม่ได้ล็อก
กระดานขวาให้
ของไม่ได้
พี่เอารถออกมา
สวยทีมเก้านะ
ขวาเนาะขวาเนาะ
น็อกตายระเบิด
สวย
สี่เจ็ดทำนะ
ตัวผมตายหมดตายหมดตายหมดเคียวจี
อ่ะซีจะตายสอง
สวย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 
ตายหมด
โอเคหมดนะ
อ่า
เคียวไอสี่เจ็ดไม่รู้นะว่าหมดไหม
ขวาผมยังไม่หมดนะสี่เจ็ดอะ
เคียวจีหมดสี่เจ็ดไม่หมด
สี่เจ็ดยิงไปกี่ตัวสี่เจ็ดตอนแรกเหลือสามอ่ะ
ซีจะตายสอง
ยิงไปสองนี่
ไม่กูยิงติดไป
ซีจะตายสองแสดงว่าเหลือ
หน้าเนินโทต้นไม้ ต้นไม้หน้าเนินถนนเนาะ
สี่เจ็ดน่าจะหมดแล้วมั้ง
ส่งที่ไหนได้ปะ
ไม่ได้เจ็บ
ที่นี่
ให้พี่โค้ส่ง โอ้พี่โค้ก็อยู่นู่นอีก
น็อกน็อกน็อก
สวยหน้า
สวย
เนินน็อก
เนินใช่ปะอ่า
ดูหัวทุกคนให้
เฮ้ยขวาผมยังมีสี่เจ็ดอะ
ตรงเนี้ยน็อก
ขับรถอยู่
ติดวัดเลยครับ
ตายแล้ว
สวยสี่เจ็ดหมดแล้ว
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดเหลือบนหัวกูงั้นอะ
โหนี่ก็ยางแตก
เฮ้ยมีมีมีชิดมีชิดมีชิดมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนอยู่ตรงนี้
ขวามีพี่เพีย
มือขวามีวะ
สมองปิดโอ้ไม่ได้อะโดนบนเขา
ผมเล่นยากนะ
มึงขับออกซ้ายเลยขับออกซ้ายไปเลยขับออกซ้ายไปทิ่มโกดังเลย มีรถใช่ไหม
ใจเย็นเราวงก่อนได้พี่
ยังอยู่ในวงอยู่นะพี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปไม่ได้แล้วไง
บอดัสนะ
ไปต้องโฟกัสแล้วไงเอารถไป
รอโทรก่อนโทรมาเดินพี่หน่อย
ผมมีรถ
ขวามีตัวหนึ่งโทร
ไป
บอดัสด้วยมาแปะหน้าเนินมาที่หน้าตาย
เดินขวา
ทิมโกดังเลยทิมโกดัง
สอง
ไปตายนะ
เลยทิมโกดังม้าเขียวเลย
มาที่หน้าตายสาม เอ็นทีตายไปสอง
ถ้าไม่ทิมโกดังก็ทิมหมู่บ้านทางซ้ายไปขับไป
ล่าสุดอะแถวมาร์คส้มมาร์คเหลืองมีนะเว้ยระวังด้วย
มาส้มผมมีนะ
โอ้โห
เรียบร้อยรถติด ต้องชนอ๋อได้อยู่
แต่น้ำมันจะหมด
ได้ไหม
ไปเลยไปเลยขับขับขึ้นไปตรงเนินเรื่อยๆเลยล้อขึ้นเนินไปเรื่อยแล้วเข้าไปทิ่ม
ถึงแล้วเนาะ
ปูมีคนทิ่มแล้วนะปูมีคนทิ่ม
ตรงนู้น เออ น้ำมันหมดเหรอ
แต่รอวงก่อนได้นะว่ายี่สิบวิอ่ะ
ผมเหยียบเนินมาอยู่
ผมรอดอยู่สโมกเดินอ่ะ
ยี่สิบวิเล่นกับวงก่อนได้
มันมุมปิดพอดี อยู่ในวงปะถ้าตรงนั้นอยู่ในวงก็เล่นได้
วงฝั่งเราช้า
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอ
ต้องมาทางที่กูบอกเว้ยแล้วเข้าไปทิ่ม
วงฝั่งเราช้า
อ๋อ
ฟังฟังฟังโทรวนซ้ายมาได้สลัมได้
ไม่ไปทิมบ้านไหม เออไปแปะหลุมหน้าสลัมได้
แป๊บนึงต้องเดี๋ยวต้องรอน้องน้องน้ำมันหมด
ได้ได้รออยู่รออยู่
อืม
รอดแล้ว
วงฝั่งเราช้า
บอก
แต่มึงต้องไหลลงซ้ายสุดไปเลยนะ
แปะใต้เนินกราฟเขียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่แปะตรงนี้ก่อนก็ได้มาเขียวใหม่
จะน็อกอ่ะ
ไปถ้ามันเจ็บไปเลยก็ได้ถ้ามันเจ็บอะ
วีพีตายหนึ่งเนาะ
มามามาแปะใต้เนินมาเขียวใหม่นะลงซ้าย
บนซ้ายนะโถ
บนซ้ายต่ำไปเพื่อน
ซ้ายสุดเนี่ย
แต่เนินนี้ได้โถ
หลุมอ่ะเออวีพีตายสอง
เข้าใจแล้ว
โอเคมีคนด้วยวะ มีบอกนะ แปะตรงเนี้ยพอละ
เช็คอ่ะ สวยสวย
เล่นแค่ตรงนี้ก่อน
สวย
ฟังเสียงนะ
ต้องขึ้นข้างบนอยู่นอกวง
ข้างขวาอยู่ในวงแล้ว
ไม่ไม่มีของให้เก็บซ้าย
ผมเก็บของก่อนแล้วออปชั่น
ตรงซ้าย
วงยังไม่มาพี่วงของเราช้ามาวีพีตายสามโดนวาดัสนะวาดัสคือ
เฮ้ยรถใครเนี่ย
มีรถนั้นระวัง
ที่แปะมาร์คเหลืองเราน่าจะขึ้นเนินนี้แล้ว
ฟังฟัง
เอ็มเอส ซี ว่ะ
ปูนเนี้ยมีมาส้มอ่ะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วตรงนั้นอะ
นี่แล้ว
มันลงมา
แล้วผมได้สโมกมาเยอะอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มีหกลูก
เออเล่นต้องเล่นตรงนั้นแหละสุดท้ายแล้วเหมือนต้องตี
บ้านหน้าไม่รู้นะเว้ยว่าเคลียร์เปล่าระวังด้วย
ใช่ใช่ ผมสาสาธิตว่าไม่ครบว่ะข้างหน้าเนี่ย
ชัปชัปเปอร์หมดนะ
ไม่ครบโต
ข้างหน้าอยู่ไม่ครบครบเท่ากับ
มาส้มไม่ครบมันขึ้นบนเขาไป
เบียร์อยู่ตายไปสอง
เพื่อนมันอ่ะ กูเห็นแล้ว
ตรงนี้อยู่ในวงแล้วนี่ไม่ต้องรีบไปเล่นเลย
ใช่ใช่ในวงเรา ชิวๆเลย เดี๋ยวขยับรถเข้าวงก่อน
เจ็บมาก
พี่เบียร์
น็อกข้างบนอ่ะ
สวยทุนสิบห้านะบนเขาอ่ะ บ้านยังไม่เช็คนะเว้ยระวังด้วย
บ้านตรงนี้ตัวนึง
ขอก็ได้พี่
ตัวนึงนะโถ
ขวาได้ไหม
พอแล้ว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 
หลังกำแพงหลังกำแพง
ถ้าหลังกำแพงมึงเดินขวา
ขวามีอีกตัวนึงขวามีอีกตัวนึงสังกะสี
เฮ้ยสองตัว
เดินชิดเดินชิดบ้านแล้วเดินชิดบ้านแล้วเพื่อนระวัง
นั่นเลยเราเนาะ
เฮ้ยมันยิงกัน
นอกนอก
บ้านน็อกบ้านน็อก
ตายเป็นเอ็มซี
สังกะสีน็อก
สวยน้องอีทูนาย
สวยสวยเดินไหลขวาไปหน่อย
เรื่องไหนอีก
น็อกสองแล้วไหลขวาได้
อีทูนายตกเขา
พี่เช็คเน็ตให้
ผมเดินแล้ว
เดินเลยนะมาน็อกสองนี่
ใช่น็อกสองแล้ว
อืม เห็นมันกักกับบนเขาเลยปะวะขีดคุณคุณ
ใช่ใช่
พี่
เป็นบอท
เก็บศพแบบนี้เก็บระเบิด
อ๋อ ที่พี่เบียร์ยิงน็อกอะสิบห้าปะเออสิบห้า
อยู่หลังเนินเบียร์หลังเนิน
ไม่รู้กูจำไม่ได้มึงดูให้หน่อยดิ เห็นแล้วพี่ผมเก็บ option แบบ
เฮ้ยวงวงวงข้างหน้าเข้าได้เนี่
อยู่นะน่าเล่นกักกัน
ไปปูนไปปูน
ยเหมือนจะมาจากข้างหน้านะ
จะสมองให้
จะสโมกเลยจะสโมกเข้าปูน
พี่เดินชิด
เบียร์ปิดตัวหลังก่อน ปิดได้ปิดได้ปิดได้จากตรงเนี้ย
เอ็ม เอส ซี อ่ะออร์ตายหนึ่ง ตายสอง
เนี่ยแบบขออะไรเงี้ย
เข้าแล้ว
ออร์ออร์ตายสามออร์หมดนะ
โทรได้ไหมนะ พี่รอเข้าพร้อมวงนะ
โดนชิว
โอเค เช็คบ้านครับ
เฮ้ยคานอยู่เห็นปะ
เฮ้ยคานอยู่ซ้ายเห็นปะเมื่อกี้
ปิดดิ
คานได้ อีทูนายมั้ง
คาน
หมดปะ
ที่พี่ที่พี่น็อกตอนแรกอ่ะ อีทูนายเหลือแค่สอง
เออ
มีวิ่งอีกตัว
ไม่เหลือตัวเดียวปิดเลยปะ
เหลืออยู่ เออเหลือตัวท้ายไง
เอออยู่ในวง
สามสามสามเมื่อกี้
ไม่วง
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเจน
ตัววิ่งตัวหนึ่งละ
พี่ดักเอาได้นะ
เออดักรอเล่นเนาะ
ดักมุมเมื่อกี้น่าดีกว่าพี่
เฮ้ยบนเขา
เสี่ยวแม่งเนตอะดิเฮีย
เดี๋ยวผมช่วย
เนี่ยแหละสวย มาอยู่ในบ้านตัวนี้แต่มันต้องวิ่ง
บ้านปูนใช่ไหมพี่
ระวังฝั่งเข่ายิงด้วยนะพูดเวลา
ไม่ใช่ปูน
เออเออเออกู
ผี
สลัม
เล่นเองเงียบก่อน
บ้านเล็กอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอาจจะปิดได้เลยเหรอแป๊บนึง
ต้องวิ่งกลับเข้าปูนนะ
มองแล้ว
ไปน้อง
ไป
สวยเหลือตัวท้ายเหลือ
สวย
มีเน็ตสักลูกไหม
ตัวท้าย
ผมไม่มีแล้วนะ option
เหลือ
เพื่อนอยู่ปูน
สวยเหลือตัวท้าย
สวยอีทูนาย
คือปูนเหรอ
เออมันจะคานไปปูนโดดเข้าตัวต่อยปูนแล้ว
เฮ้ยเข้าปูนแล้วเข้าปูนแล้ว
โดนแล้วโดนต่อยครับปูน
เข้าปูนแล้ว
ปล่อยเลยฮะนะ
เดี๋ยวตัวเดียวนะอีตัวนายอ่ะ
รวมดีปุ๊บ
ผมดูขวานะพี่ดูอีทูนายไปก็ได้
อืม สี่สองหนึ่งมั้ง
ไม่มันเข้ามันเข้าปูนได้แล้วโถ
เหลือชิวอะเหลือชิวแล้วก็อีทูนายแล้วก็เรา
เออปูนอยู่ในวงนิดนึง
สี่สองหนึ่งอะ
วงลงกับบ้านพี่เหรอวะ
ที่สมมติเข้าแล้ว แต่ละเจ้า
มึง smoke ทำไมไม่รอ smoke แตกนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย smoke สองลูก
สมกไวสมกไว
ไอ้เหี้ย ไม่รอแตกเลยนะ เล่นลานจอดรถคนหนึ่งจะได้โฟกัสมาด้วย
เฮ้ยมันเนตใส่กันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เหมือนข้างบนอะ เน็ตทิ้งเน็ตกว้างอะ
คือมันเนตใส่กันนั่นแหละ
เช็คมุมขวาด้วย
ใช่ปะไม่ได้บน
ตรงนี้ตรงนี้
เบียร์
เขาเพื่อน
เห็นแล้ว
มาตาย
อุ้ย
ขอเอ็มซี
เป็นเอ
อ๋อ
เอส ซี นะ
สามสองสามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
<laughs> เสียงเปิ้งอ่ะ
ไปเงียบก่อนดีกว่า reset reset เบียร์เช็คบนเขาทางขวาหน่อยมุมเปิดไหม
ขวามีขวามี
ไม่ไม่ผมไม่เปิดผมไม่เปิด
พี่มาร์ค
เหลือหกคนนะ เอ็ม เอส ซี อยู่นี่หนึ่งตัวละ
เหมือนยังไม่รู้
ก็เป็นสามละอีกสามตัวไม่รู้อยู่ไหน
สามตัวเป็นเห็นขีดเป็นคิวอ่ะ
บนเขาตัวหนึ่งละสี่สี่ตัวละ
บนเขาตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ่าห้าตัว
หกตัวละ
เออโอเค
หกตัวข้างในครบประมาณนั้น
มันก็หาตัวหนึ่ง
ทางขวาเหมือนทำเหมือนทางขวาโคลตี้เลยว่ะทำไมมาสโมกอย่างนั้นวะ
เอ็ม เอส ซี เหลือตัวเดียวปะ
ไม่ชัวร์
ใช่ใช่ไม่ไม่ตัวเดียวก็สองอะ
แต่เห็นฟีดแค่ตัวเดียวนานแล้ว
เพราะว่ามันมันตายไปแล้วอะ ศพที่ผมเก็บอะ
เฮีย ยัดเปิดมันคนน่ากลัว
เฮ้ยรถขวาผมมีคนนะเนี่ยตอนแรกไม่มีจอดไอ้มามาซ้ายเนี่ย
เยี่ยง
เฮ้ยเนี่ยตัวนี้วิ่งข้ามแล้วเพื่อนวิ่งข้ามแล้วเห็นปะ
เออเพื่อน
พุ่มเออนั่นแหละเพื่อน โอ๊ยเออเพื่อน
มันพยายามจะเปิดน็อกนะใจเย็นสองตัวละบนเขาสามสี่ครบนะ
อยู่ต้นไม้ซ้ายเออทางนั้นแหละเพื่อนขับรถอะ ขับรถล่าสุด
รอก็ได้เดี๋ยวก็ชนะเฮียวงเรา
เออวงเราวงเรา
มันโล่งจัดอะทุกทีมอะ
ระวัง เอ็ม เอส ซี อ่ะ
เออพี่ดัก
โฟกัสเอ็มเอสซี
พี่ดูเอ็มซีผมดูขวาให้
โอเคน้อง
ไม่มีบนเขานะ
เดี๋ยวจะสโมกปิดมัน ไอตัวข้างเขาไปไหนแล้ววะลงแล้วมั้ย
ไอตัวบนเขายังไม่ลงเลยนะตัวนี้
เฮ้ยหลังต้นไม้
มุมพี่ยิงได้ปะ
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะทางขวาบนเขาอะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ตรงนี้วิ่งออกมาแล้ว
เล่นเลย
มาเขียว
สาเลยวงสิบวินะ
ขึ้นชั้นสองดีกว่ามุมก๊อตจัด ขึ้นชั้นสองกูได้ยิงต้องนานแล้ว
นะตัวนี้มาเขียวอะ ทางขวา
วงเดินแล้ววงเดินแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออทางนั้นนะวิ่งนั่นเห็นปะ
อาจจะปั๊มยาไม่รู้นะ ขับรถตัวหนึ่ง
ตุกกี้ครับ
สามตัวครบละตรงนี้สามตัว
โอเคงั้นก็สามสองหนึ่งสโมกก็นะแชตเตอร์
โฟกัสเอ็ม กูเห็นแล้ว
กดดันได้สบายนะ
มุม
option เยอะ
อุ้ยมันอุ้ยอะไรแบบ
สวยโทเหลือสองสอง
สวยน้องหนึ่ง
ตัวขวาขอบสโมกขวาขอบสโมก
ก่อนไป
พี่ปิดให้พี่ปิดให้
ลงไปแล้ว
มองไม่เห็นวะมองเห็นแล้ว
ถ้าเน็ตน็อกต้องเดินแล้วนะ
สโมกที่ตายแล้วเหรอ
หลังรถตัวหนึ่งอ่ะสวยน้องหนึ่งเหลือตัวท้ายอ่ะ
มาเดิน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 
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
บนเขาเปล่าสมมติขึ้น
เดินแถวใน smoke แถวใน smoke ไม่ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าคุยกันคุยกันคุยกันเฮ้ยอยู่ต้นไม้ซ้าย
หมดแล้วหมดแล้วไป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 
หมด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 
สวย
ใครบอกกูกากมึงดูกูเกมนี้ดิไอเวน เกมแรกกูแค่วอร์ม
ซ้อมทุกวันนะไอ้เหี้ย